ยามเช้าแห่งเดือนหก ฟ้ายังไม่สว่างดีนัก แต่เสียงไก่ขันก็ยังก้องอยู่ท้ายเรือน แม่วันทองก็จำต้องตื่นขึ้นมาตั้งแต่ไก่โห่ เพราะกลิ่นเหม็นอับจากกองเสื้อผ้าเปื้อนโคลนที่ชายผัวของนางวางพะเนินไว้ข้างเรือน ไอ้คงเอ้ย ผ้าก็ไม่ยอมซัก เบื้องล่างก็ไม่อาบน้ำ นี่เอ็งมันผัวข้าหรือขอทานกันแน่ฮะ เสียงแม่วันทองดุด่าลั่นทุ่ง ทำเอาไอ้คงที่นอนอยู่บนแคร่สะดุ้งตื่นขึ้น ลุกขึ้นเกาหัวพลางยิ้มแห้งๆ ก็ข้าล้าจากไถนาเมื่อคืนนี้ ว่าจะล้างอยู่แล้วเชียวแม่เอ๋ย แต่เผลอหลับไปก่อน แม่วันทองชี้หน้าอย่างคนสุดทน ทุกวันเอ็งก็อ้างว่าไปไถนา ไถจริงหรือไถนอนกันแน่ ข้าจะกลายเป็นเมียเหม็นผัวไปถึงงานบุญหน้าบ้านกันพอดี เสียงบ่นของแม่วันทองยังไม่ทันเงียบดี เสียงหัวเราะของบักจ่อย ลูกชายวัย 10 ขวบก็ดังขึ้นจากใต้ถุนเรือน แม่แม่ วันนี้ข้าขอไปกินเรือนบ้านป้าสายได้ก่อ แกบอกจะทำแกงไก่ใส่ใบมะขามอ่อนแซ่บหลาย แม่วันทองหันมาควับ ไอ้บักจ่อย เอ็งอย่าคิดหนีของกินบ้านอื่นง่ายๆ แบบพ่อเอ็งนักนะ เดี๋ยวข้าจะเอาขี้เถ้าถูปากให้สะอาด ไอ้คงรีบยกขันน้ำขึ้นล้างหน้าล้างตาอย่างขมักเขม้น หวังกลบเสียงเมียบ่น ขณะที่มือก็พยายามขยี้คราบขี้ตาอย่างขอไปที ข้าไปนาก่อนนะวันทอง อย่าเพิ่งบ่นนักเลย เดี๋ยวข้าจะกลับมาตัดฟืนให้ แล้วจะซักผ้าให้ด้วยก็ได้ แม่วันทองหรี่ตามอง เอ็งพูดเหมือนเพิ่งแต่งเมียใหม่ ข้าเป็นเมียเอ็งมา 7 ปี ข้ายังไม่เคยเห็นเอ็งแตะฟืนสักท่อน ไอ้คงกลืนน้ำลายก้อนใหญ่เฮือก เดินไปสะพายคันไถออกจากเรือนไปอย่างเงียบๆ แม่วันทองมองตามอย่างเซ็งจัด แต่ในใจกลับแอบเป็นห่วงอยู่ลึกๆ ถึงผัวจะซกมก จะขี้เกียจซัก จะเหม็นเหมือนควายตกน้ำ แต่เขาก็ยังเป็นผัวของนาง ผัวที่ทำงานเหนื่อยทุกวัน ถึงจะมีเสียงบ่นมากกว่าคำหวานก็ตามที นางถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะหันไปคว้าเสื้อผ้าของผัวขึ้นมาและเอาไปแช่น้ำ ในใจของนางยังคงบ่น แต่มือก็ค่อยๆ ขยี้ผ้าให้สะอาด ซกมกนัก ค่ำคืนนั้น แม่วันทองนั่งซ่อมเสื้อผ้าที่ขาดของบักจ่อยอยู่ใต้แสงตะเกียง น้ำมันก๊าซเริ่มร่อยหรอ แต่แสงกาก็ยังไม่หมด สายลมพัดพาเอากลิ่นหมอนของไอ้คงมาจนต้องเบือนหน้าหนี หมอนหรือผ้าห่อซากควายนะเนี่ย นางสบถเบาๆ แต่ก็ยังห่มผ้ารอผัวกลับจากนา จนดึกสงัด เสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังขึ้น พร้อมกลิ่นเหงื่อและโคลน ไอ้คงเดินโซเซมา แล้วทิ้งตัวลงนอนบนแคร่ทันที แม่วันทองเหลือบตามองผัวแล้วถอนหายใจ ข้าก็อยากรักเอ็งให้เหมือนชายในฝันนะไอ้คง แต่เอ็งมันซกมกเสียจนฝันยังเหม็น ไอ้คงยิ้มแห้งๆ แล้วละเมอออกมา ข้าฝันว่าเอ็งเอาดอกไม้มาเสียบหูข้า หอมแท้ๆเลยแม่วันทอง แม่วันทองหันควับ นั่นมันตะไคร้ที่ข้าเอาไว้ไล่กลิ่นตัวเอ็งโว้ย รุ่งเช้านางตื่นขึ้นมาด้วยความมุ่งมั่น นางคิดจะเปลี่ยนผัวด้วยวิธีใหม่ นางไม่บ่นอีกต่อไป แต่เริ่มทำให้ดู และพูดให้นิ่ม ทุกเช้านางต้มน้ำให้อาบ วางสบู่กลิ่นตะไคร้ไว้พร้อมขันทองเหลือง เสื้อผ้าซักสะอาดแล้วพับเก็บอย่างเรียบร้อย เมื่อไอ้คงลุกขึ้น นางก็ยิ้มแย้ม น้ำอุ่นๆ รออยู่นะพ่อคง ถ้าอาบตอนนี้กลิ่นตัวจะหายพอดี แล้วข้าจะให้รางวัล ไอ้คงเลิกคิ้วข้างหนึ่ง รางวัลอะไรหรือ แม่วันทองยิ้มหวาน ข้าวเหนียวหมูย่างนุ่มๆ ที่เจ้าชอบไงเล่า ไอ้คงยิ้มเขิน ลุกขึ้นไปตักน้ำอาบโดยดี วันนี้เป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนที่เขาหอมสะอาด งานบุญบ้านใต้ใกล้จะเริ่ม แม่วันทองจูงมือไอ้คงไปด้วย กลิ่นหอมของสบู่ใหม่โชยตลอดทาง สาวๆในหมู่บ้านหันมามองด้วยสายตาแปลกใจ แม่วันทอง ผัวเอ็งแต่งองค์ทรงเครื่องอย่างกับเจ้าคุณ นางยิ้มอย่างภาคภูมิ ของดีมันต้องล้างก่อนถึงจะเห็นค่า ไอ้คงหัวเราะเขินๆ หยิบดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้พระอย่างสำรวม วันนั้นทั้งสองคนได้ยินคำชื่นชมเป็นครั้งแรกในรอบปี แม่วันทองยิ้มอย่างปลื้มใจ พร้อมบีบมือผัวเบาๆ เอ็งเห็นก่อ เมื่อสะอาด เอ็งก็ดูดีไปอีกแบบนะพ่อคง หลายเดือนผ่านไป ชาวบ้านเริ่มเรียกไอ้คงว่าพ่อคงรูปหล่อ ถึงจะยังมีบางวันที่เขาเผลอนอนทั้งเหงื่อ แต่แม่วันทองก็ไม่บ่นอีก เพราะนางรู้ว่าความรักมันต้องค่อยๆประคับประคอง ค่ำคืนวันหนึ่ง ขณะที่ฝนตกพรำๆ แม่วันทองกับผัวนั่งเคียงกันใต้ชายคา กลิ่นสบู่อ่อนๆลอยมากับลม ผสมกับกลิ่นดินเปียกฝน ไอ้คงหันมามองเมียแล้วยิ้มเบาๆ ข้าก็ไม่รู้ว่าข้าเปลี่ยนเพราะอะไร แต่ข้ารู้ว่าถ้าเอ็งยังอยู่กับข้าแบบนี้ทุกวัน ข้าก็อยากอาบน้ำทุกวันเหมือนกัน แม่วันทองหัวเราะเสียงใส แล้วเอนหัวไหล่พิงเขา ข้าไม่อยากได้ผัว perfect นักหรอกพ่อคง ข้าแค่อยากได้ผัวที่สะอาดพอจะนอนข้างๆ แล้วไม่ต้องกลั้นหายใจแค่นั้นเอง ทั้งสองหัวเราะเบาๆ ใต้ฝน กลิ่นสบู่ใหม่ กลิ่นดิน กลิ่นข้าว และกลิ่นของรักแท้ หอมกว่าที่เคยเป็นมา อย่าตัดสินคนจากภาพลักษณ์ภายนอก บางครั้งคนที่ดูไม่ดีในสายตาของเรา อาจมีหัวใจที่ดีและซื่อสัตย์เกินใคร